มิสกิ ตอน Guyver 1กิกันติกเผยโฉม เกิดอะไรขึ้น
กรุณาดูนั่นสิครับ นั่นนะครับ
ไหน
นั่นนะครับ
เฮ้ยนี่มัน เฮ้ย
รู้สึกถึง คลื่นจิตที่รุนแรงมาก หรือว่า เป็นของฟุคามาจิกำลังจะหายไป แบบนี้แย่แน่เฮ้ยแปลงร่าง อะไรกันอะ
หายไปแล้ว
มีการประกาศภาวะฉุกเฉินเมื่อเวลา 22 นาฬิกาเพราะมีรายงานข่าวแจ้งเข้ามาว่ามีการก่อการร้าย
ตรงนั้นน่ะ
ฉันจะนำทางไปเองตามมาสิ
ที่บริเวณชินจูกุ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทุกท่าน
รับรองว่าพวกเราไปทันแน่
ทางการจะขอให้หน่วยโซอานอยออกปฏิบัติการกลุ่มผู้ก่อการร้ายใช้อาวุธระเบิดด้วยสถานการณ์จึงถือว่าเลวร้ายทางการจึงขอประกาศภาวะฉุกเฉิน
ที่ตรงนั้นไงพวกเรามาถึงแล้ว
อะไรอ่ะ
เนี่ยนะเหรอฟุคามาจิคุงนะ
ไม่ใช่ นี่มัน เจ้านี่เป็นใครกัน
งั้นเจ้าบ้านี่ก็เป็นโซอานอยอะสิ
ไม่รู้สิ แต่มันเป็นหนึ่งในสองคนที่ต่อสู้กันบนฟ้าเมื่อกี้นี่แน่เลยแต่ว่าทำไมถึงได้สู้กันนะ
คนคนนี้แอมท็อปนี่นะ
แอมท็อป ผู้ชายคนนี้เหรอ
เซงาวะ มิสกิ บ้าที่สุดทำไมพวกแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะฮะ
แล้วทำไมแกถึงได้ยับเยินขนาดนี้ล่ะฮะเกิดอะไรขึ้นกับแกแกสู้กับใคร
เฮ้ยไอ้โง่เอ้ยอย่ามัวห่วงฉันอยู่เลยนะรีบหนีไปจากที่นี่ซะ
ฮะ
ถ้าหากว่าพวกมันรู้ว่าแกยังอยู่แล้วก็แกตายแน่เลย
ฮะ ว่าไงนะ
เอ้ยฉันนึกออกแล้วฉันเคยเห็นเขาวนๆเวียนๆอยู่แถวหน้าบ้านเราอยู่บ่อยๆนะ
จริงเหรอเนี่ย หรือว่าแก จะคอยคุ้มครองพวกเรามาตลอดเลยอย่างนั้นเหรอฮะ
หุบปากแล้วก็รีบไปเถอะนะ ถ้าหากว่าเจ้าฟุคามาจิโชมันยังมีชีวิตอยู่มันจะต้องมาหาพวกแกอย่างแน่นอนเพราะงั้น ถ้าหากว่าอยู่ใกล้พวกแกแล้วก็ฉันจะต้องได้พบกับมันอย่างแน่นอน เพราะมันคือความหวังของฉัน
การที่เขาพูดแบบนี้ ก็แปลว่าโชยังไม่ตาย เขาเองก็เชื่อแบบนั้น
แต่ว่า ถ้าหากว่าพวกแกถูกจับไป นั่นก็จะทำให้ Guyver หนึ่งถูกจับไปด้วย และเมื่อ ถึงตอนนั้นเป้าหมายในชีวิตของฉันมันก็จะหายไปด้วย
แอมท็อป
เพราะงั้นอย่ามัวโอ้เอ้อยู่สิ พวกแกรีบไปจากที่นี่ได้แล้วไปก่อนที่เจ้านั่นจะมา
เจ้านั่น ฮะ
มันมาแล้วไง
ฉันมาแน่ๆก็เพื่อจะจัดการเจ้าแอมท็อปแท้ๆแต่กลับได้มาเจอหน้ากับคนคุ้นเคยซะได้
เทสโร่
แกเนี่ยเซ็กโทนี่ แกเป็นหนึ่งในห้าของไฮเปอร์โซนอยใช่ไหมบอกมา
ใช่แล้วรู้จักก็ดีแล้วจะได้จัดการพวกแกด้วยเลยเริ่มจากแกก่อนก็แล้วกันแอมท็อป ฉันจะจัดการแกเพื่อล้างแค้นให้กับเพื่อนทั้งสามของฉัน เตรียมรับลูกนี้ไปเลยก็แล้วกัน ลงนรกได้แล้วแอมท็อป
ฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่มัน อะไรกันน่ะ
เฮ้ย นี่มัน
ที่ถนนชินจูกุสาย 25 เกิดเหตุผู้ก่อการร้ายบุกอาละวาดทางเรากำลังรีบส่งโซอนอยไปจัดการขอให้ประชาชนทุกท่านกรุณาอย่าออกจากบ้านเป็นเด็ดขาด ขอย้ำอย่าออกจากบ้านเด็ดขาด
มีอะไรเหรอชิสุ
อย่าออกจากบ้านเด็ดขาด
คุณตู่ค่ะคุณอาคิโตะค่ะ
ไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้
ฮะ คุณหนูน่ะเหรอ คุณหนูยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ค่ะ
ที่นี่ ชินจูกุนี่นะ ตอนที่เราเข้าไปหาฟุคามาจิเราก็หายไปตามคลื่นความคิดของเขา แล้วก็ผ่านเขตห้วงอากาศแปลกๆรู้สึกตัวอีกทีเราก็ถูกพามาที่นี่ซะแล้ว
มากิจิมะ
เซงว่า
มากิจิมะนายปลอดภัยดีใช่ไหม
โช แล้วโชไปไหนล่ะคะ
ฟุคามาจิน่ะเหรอ อยู่ในนั้นไง
โชน่ะเหรอ ทำไมกันน่ะ
นี่หมายความว่ายังไงกันน่ะ มากิจิมะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมโชถึงอยู่ในนั้นน่ะ
เอาไว้คุยกันทีหลังเถอะตอนนี้ ฉันขอจัดการกับเจ้าตัวตายยากนั่นก่อนเถอะ
<laughs> ยังคงปากกล้าเหมือนเดิมนะ ฉันละดีใจจริงๆที่ได้มาเจอแกนะ Guyver สามแกยังมีชีวิตอยู่เนี่ย แกเป็นศัตรูของซันครูส คราวนี้ฉันจะได้จัดการกับแกด้วยรวมทั้งไอ้เจ้าแอมทอที่นอนดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง <laughs> งั้นก็เริ่มจากแกก่อนเลย Guyver สามขอฉันละเลงเลือดแกก่อนเถอะนะ
เข้ามาเลย
ข้างในนี้ มีโชอยู่จริงๆด้วยเหรอ โช ถ้าเธออยู่ในนั้นก็ตอบรับฉันด้วย ได้โปรดเถอะนะโช ฉันได้ยินแล้ว เสียงเต้นของหัวใจเธอ
ใช่จริงๆด้วยคุณอากิโตะ
คุณหนูยังมีชีวิตอยู่โอ้โห คุณหนูยังมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย คุณหนู
ไงแกคิดจะหนีไปถึงไหนกัน นี่นะ
ทำไมพลังของมันถึงได้ นี่เนี่ยเหรอพลังของไฮเปอร์โซนอยทั้งห้าเนี่ยโอ้ไม่สิ พลังของมันไม่น่าจะมากถึงขนาดนี้เลยนี่นา
นี่จะบ้าเซ็กโทฝีมือมันร้ายกาจขึ้น มันเล่นจัดการศัตรูโดยไม่ฟังคำสั่งจากที่นี่บ้างเลย เจ้าเซ็กโทนั่นมันดัดแปลงร่างกายใหม่จนกลายเป็น Lost Number ที่พวกเราโซอันหลอตอนนี้ก็ไม่สามารถจะควบคุมมันได้อีกแล้ว ขณะที่พลังของมันในตอนนี้ไม่สามารถตรวจสอบได้จากมอนิเตอร์เลย แต่ก็ยังดีที่รูปแบบของมันไม่เป็นพิษเป็นภัยภายหลังแบบเจ้าเอ็มท็อป เพราะอีกไม่นานเนี่ยร่างกายของแกสักทูก็จะเริ่มเกิดการทำลายเซลล์ของตัวเองขึ้นแล้ว แกจะมีชีวิตอยู่อีกได้แค่ 2-3 วันเท่านั้นแต่แกก็ยอมแลกเพื่อจัดการกับเจ้าแอมท็อป หน่วยข้อมูล ฉันต้องการรู้สถานการณ์ตอนนี้ส่งโซอานอยสังเกตการณ์ออกไป
ครับ จะหนีไปไหนเล่า
บ้าจริง
เป็นอะไรไป ความเก่งกาจของแกหายไปไหนหมดนะฮะ
ไอ้ถ้ามีเวลาพอยิงเมกาสแมชเชอร์แล้วก็
ไม่อยากจะเชื่อเลย Guyver สามทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ ฮะ
เอ้ยนี่ ช่วยพยุงฉันทีดิ
อันท็อป
ไอ้เจ้าเซ็กโทเนี่ยมันร้ายกาจเกินไป ขนาดที่ฉันน่ะยังคาดไม่ถึงเลย
เฮ้ยนี่นายคิดจะทำอะไรกันน่ะ
ฉันจะเปิดโอกาสให้กับ Guyver 3ใช้เมกาสแมชเชอร์ได้เพราะว่าฉันจะมาตายที่นี่ไม่ได้ไปเลย เฮ้ย ยิงมุมอับของมันเลย
ไป เฮ้ยนี่แกยังใช้วิธีเดิมอยู่อีกกันเนี่ยฮะ
ตอนนี้ละ
ว่าไงนะ เฮ้ยฉันไม่ยอมหรอกนะ
ตายซะเถอะ
หาพลังผ่านไปเลย
มันใช้พลังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัดผ่านลำแสงสแมชเชอร์
คุณอาคิโตะ
ในที่สุดฉันก็จับแกได้แล้วไอ้หนู มาสนุกกันให้สุดๆไปเลยได้เวลาจบสิ้นของแกแล้วปากดีนักใช่ไหมฮะ
อย่านะ คุณอากิโตะ
มากิชิมะ
มากิชิมะคุง คุณอากิโตะคุณอากิโตะ คุณอากิโตะ ฉันเชื่อว่าคุณต้องกลับมาจนถึงตอนนี้ กลับมาเห็นหน้ากัน อีกครั้ง
นรกอ่ะกำลังรอแกอยู่แล้ว Guyver สาม ฉันจะฟันแกให้ขาดสองท่อนเหมือนกับซันครูทที่แกจัดการไปยังไงเล่า
คุณชิสุถอยมาเร็ว
เซ็กโท
ไอ้ตัวยุ่งเลย เฮ้ย เฮ้ยกระจอกเป็นบ้าเลยว่ะ
โช
ถอยไปเด้นางหนู ถ้าไม่ถอยแล้วก็
ไม่มีทาง
ชิสุ
ฉันจะปล่อยให้แกฆ่าคุณอากิโตะไม่ได้ ถึงตายฉันก็ไม่ไปไหน
เอางั้นก็ได้
โช ได้โปรด
ถ้ารักมันมากก็ตายไปพร้อมกันเลย
โช
เฮ้ย
คุณอากิโตะ
Guyver เหรอไม่ใช่ ไม่
โอ้เจ้านั่นมัน
โช
ใหญ่ใหญ่มาก
นี่เหรอฟุคามาจิคุงอะ
ใช่ นี่แหละโช
มิสกิ
ฉันรู้สึกได้ทันที เพราะว่าเขาตอบรับคำพูดของฉัน ใช่แล้ว นี่แหละโช โช
เฮ้ยบ้านะ นี่มันคือ Guyver หนึ่งนะเนี่ย อย่าอยู่เลย
มิสกิหนีแล้ว
โชเขาจะต้องปกป้องเราเอง เขาจะต้องปกป้องพวกเรา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เห็นไหม นี่ไง
ฮะ
บาเรีย ไอ้เจ้า Guyver หนึ่งมันใช้ barrier ได้ด้วยหรือเนี่ย เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะเป็นคนหยุดแกเองนี่นะ ร้อนโอ้ยอีบ้าไอ้ โอ้ยเฮ้ยทำไมคนอย่างฉันน่ะไม่มีทางแพ้แกหรอกนะ
นั่นใช่ Guyver แน่นอน แต่มันควรจะตายไปแล้วที่ภูเขามินาคามินี่นะ ทำไมมันถึงฟื้นคืนได้แล้วก็ยังมีพลังแบบนี้อีกด้วย ถ้าไปอยู่เจ้านั่นแล้วก็ เจ้าเซ็กโทมันจะต้องทำเรื่องบ้าๆแน่ นี่เป็นเช้าแล้วเหรอ หรือว่าเจ้าเซ็กโทมันคิดจะใช้ท่านั้นเหรอ หยุดทำอะไรบ้าๆนะแก ถ้าแกยิงแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะไม่รู้เหรอ
ฉันรู้ดีนะมันจะมีพลังเทียบเท่ากับเมกาสแมชเชอร์ของ Guyver นี่ก็คืออาวุธสูงสุดของเซ็กโทคนนี้บัสเตอร์เทมเพส เป็นการรวบรวมรังสีสุริยะจนกลายเป็นลำแสงความร้อนมหาศาลสูงมากกว่า100 องศา และถ้าหากยิงมันไปมันไม่ใช่แค่ Guyver เท่านั้นที่จะตายแต่โตเกียวทั้งเมืองก็จะต้องถูกแผดเผาไปหมด และถ้าหากยิงลำแสงที่น่ากลัวนี้ออกไปแล้วก็แม้แต่ตัวเราเองก็จะเป็นจุดไปด้วยแต่ยังไงก็ขอจัดการให้ถึงที่สุดเถอะนะ ฉันยอมตายอยู่แล้ว
โช ปกป้องเราด้วย
ไปเลยบลัสเตอร์เทมเพลสครั้งสุดท้าย
หยุดนะแก
ฉันเชื่อว่าโชทำได้ เธอเป็นแสงสว่างในความมืด มาด้วยกันสิ เราจะกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง เอาท้องฟ้าของเรากลับมา เอาเสียงหัวเราะของพวกเรากลับมา แล้วก็ ฉันได้เรียนรู้จากแสงนี่ว่า โช นี่คือเธอสินะ
สุดยอดเลย โซน้อยนี่
ดูไว้ซะนี่แหละคือการฟื้นพลังของฉัน ต้องขอบใจแกจริงๆที่มาได้ถูกเวลา เรียบร้อย ฝากบอกฟุคามาจิด้วย ในเร็วๆนี้ฉันจะต้องกลับมาหามันแน่ เฮ้ย
แอมท็อป นายเองก็เป็นพวกเราเหมือนกัน
โช
อืม
พี่คะ
อืมอืม ไปสิ
โอ้
ดีใจด้วยนะ มิสกิ อืมอืม
อยากมีบ้างไหมล่ะ
อืมอืมอืม
มิสกิ มิสกิ ฉันน่ะ อยากจะปกป้องเธอ ฉันอยากจะอยู่บนโลกใบนี้กับเธอ ฉันขอให้ ได้อยู่กับมิสกิก็พอ
ขอต้อนรับกลับมาจ้า
いつもいた人がいない時、雑音ばかり僕を責めた。呼び慣れた名前をもう二度と呼べないなんて寂しいよね。オールのない船なんて頼らずに泳いでいくの。コットンキャンディー、悲しみは口笛とともに消えていくから。コットンキャンディー、人知れず泣いたりなんかしないで。眩しすぎても暗すぎてもじっと瞳凝らしてみるよ。 To find the light in the dark, in the light, to find the invisible thing.